โอเค สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะ วันนี้จะมาตอบคำถามน้องคนนี้นะครับ น้องคนนี้ถามว่า พี่ครับ ถ้าช่วง run-in พันโลเมตรแรกเนี่ยนะครับ เขาไม่ได้ไปถ่าย เขาไปถ่ายตอน สองพัน แล้วเขาก็จะถ่ายทุกๆ สองพัน มันจะเป็นการถนอมรถไหมนะครับ แล้วช่วง run-in เนี่ยมันสำคัญตรงไหนนะครับ แล้วก็น้องเขาให้แปะลิงก์พวกน้ำมันเครื่องพวกสารหล่อลื่น อ่ะ เดี๋ยวผมแปะให้นะครับ ก็ เรามาพูดกันถึงเรื่องระยะ run-in ก่อนนะครับ ถามว่าทำไมถึงต้องมีระยะ run-in ทำไมเขาถึงต้องให้เข้าไปถ่ายน้ำมันเครื่องช่วงพันกิโลเมตรแรกนะครับ ต้องบอกก่อนว่าเวลาเขาประกอบเครื่องจากโรงงานหรือจากที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นรถใหม่ป้ายแดง หรือเป็นรถที่ไปทำลูกทำอะไรมาใหม่ ในการแกะประกอบเครื่องใหม่ทุกครั้งจะมีระยะ run-in หมดนะครับ นั่นหมายความว่า อ่าไม่ว่าคุณจะแต่งอ่ะคุณจะแต่งรถคุณจะแกะเครื่องมาผ่าผ่าเครื่องมาเปลี่ยนลูกสูบขยายลูกสูบให้มันใหญ่ขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ มันจะมีระยะ run-in ของมันนะครับ แล้ว run-in เนี่ยมันสำคัญยังไงนะครับ run-in ต้องบอกว่า เวลาเขาประกอบเครื่องนะครับ มันจะมียิ่งเครื่องใหม่ๆนะเครื่องจากโรงงานเลยนะครับ พวกเศษคราบกาวหรือเศษเหล็ก เล็กๆน้อยๆที่มันเสียดสีกันนะครับ จากการใช้งานครั้งแรกนะครับหลังจากประกอบเนี่ยพอเราเสียดสีเนี่ยบางทีมันมีพวกเหล็กพวกอะไรพวก เล็กๆชิ้นเล็กๆเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับมันจะต้องมาถ่ายออกนะครับเขาเลยให้เป็นช่วงพันกิโลเมตรแรกนะครับ หรือก่อนก็ได้นะอย่างของผมเนี่ยตอนที่ผมซื้อมาผมถ่ายตอนครั้งแรกเลยนะผมถ่ายตอนห้าร้อยโลเองนะครับห้าร้อยโลผมเข้าไปศูนย์เลยนะครับแล้วก็เปลี่ยนถ่ายเลยนะครับ หรือใครจะแบบสามร้อย สี่ร้อยก็ได้นะครับไม่ผิดนะครับยิ่งถ่ายเร็วยิ่งถ่ายไวยิ่งดีนะครับอย่างที่น้องบอกว่าเขาจะไปตอน สองพัน มันได้ไหมมันก็ได้นะครับแต่ว่ามันเสี่ยงประกันขาดนะเพราะว่า ประกันเนี่ยเขาจะนับจากพันกิโลเมตรแรกแล้วก็นับไปต้องไม่เกิน หนึ่งพัน โลต้องเข้าไปถ่ายนะครับส่วนใครไม่สนประกันไม่สนจะเคลมเผื่อวันข้างหน้ามีปัญหาไม่สนก็คือไม่จำเป็นนะครับถ่ายข้างนอกได้เลยนะครับส่วนใครที่อยากจะรักษาประกันไว้ก็พันโลเมตรแรกก็ควรไปถ่ายนะครับเพราะว่ามันมีเศษอย่างที่บอกนะครับการที่เขาประกอบเครื่องมาเนี่ยบางทีมันมีคราบน้ำมันคราบจระบีคราบกาวหรืออะไรก็แล้วแต่เครื่องบางตัวมีเยอะเครื่องบางตัวมีน้อยนะครับไม่เท่ากันเพราะว่าการประกอบเนี่ย ชิ้นส่วนบางชิ้นส่วนหรือว่าอะไหล่บาง part บางส่วนเนี่ยเขาใช้คนประกอบนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะทากาวทาอะไรเนี่ยต่างกันรวมถึงน้ำมันเฟืองท้ายก็เช่นกันนะครับ ก็ถ่ายพร้อมกับ run-in ครั้งแรกไปเลยนะครับ ถามว่าถ้าไม่ไปถ่ายจะเป็นอะไรไหมต้องบอกว่าช่วง run-in เนี่ยมันสำคัญนะครับสมมุติว่าถ้ามันมีรถของเพื่อนๆเนี่ยมันเกิดมีเศษอะไรที่มันเยอะกว่ารถชาวบ้านเขานะครับซึ่งเรามองไม่เห็นถูกไหมมันมีเยอะกว่ารถชาวบ้านเขาพอเราไม่ไปถ่ายเราทิ้งไว้ สองพัน ค่อยไปถ่ายเงี้ยหรือ สามพัน ค่อยไปถ่ายเงี้ย พอเครื่องมันทำงานเนี่ยลูกสูบมันเสียดสีเนี่ยไอ้พวกเศษเหล็กพวกเนี้ยมันก็จะเสียดสีไปกับลูกสูบด้วย ถูกไหมครับพอมันเสียดสีเยอะขึ้นเยอะขึ้นมันก็สึกหรอง่ายและเร็วกว่า คนที่เขาไปถ่ายในช่วงระยะ รันอิน นะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ถามว่ามันสำคัญไหมมันสำคัญนะครับ แล้วก็เรื่องหม้อน้ำเช่นกัน บางคนที่ถอยรถมาใหม่เนี่ยนะครับ วันแรกมาดูตรงนี้น้ำเต็มใช่ไหมแต่ว่าพอ พอขี่ขี่ไปอาทิตย์เดียว ตรงนี้น้ำยุบนะครับ มันจะมีที่เปิดเติมอยู่ตรงนี้นะครับ ถามว่าทำไมบางคนน้ำยุบนะครับ ก็ต้องบอกว่าหม้อน้ำบางครั้งอ่ะโรงงานอ่ะแต่ละคันอ่ะเขาเติมมาสมมุติว่าถ้าเขาเติมของเพื่อนๆมาเต็ม มันก็ไม่ได้ดูดตรงนี้ไปใช่ไหมครับพอมันทำงานมันไม่ได้ดูดไป แต่บางคนที่เขาเติมมาไม่เต็มอาจจะเหลืออีกนิดนึง อาจจะแบบขาดไป ห้าสิบมิลลิลิตรหรือหนึ่งร้อยมิลลิลิตรอะไรเงี้ยพอเครื่องมันทำงานถึงระยะของมัน ได้ความร้อนได้แรงดันไล่อันนี้ของมัน มันก็จะมาดูดจากไอ้หม้อน้ำสำรองเนี่ยไปนะครับ เพราะฉะนั้น ใครที่ มันไม่ได้รั่วนะครับ มันไม่ได้ซึมนะครับ แต่หม้อน้ำมันไอ้น้ำไอ้น้ำยามันหายไปก็ ไปหามาเติมครับ เติมแล้วก็เช็คดูอาการรั่ว ถ้ามันยังหายอีกก็ต้องไปไปปรึกษาช่างเขาว่าเฮ้ยมันทำไมมันหายตลอด หรืออาจจะต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำใหม่ ก็จะประมาณนั้น ส่วน รันอิน ระยะ รันอิน เนี่ยยังไงก็สำคัญนะครับสำคัญมากควรจะไปถ่ายนะครับ มันไม่นานหรอกครับ แค่ไปถ่ายน้ำมันเครื่องมันไม่ได้ยากมันไม่ได้ลำบากอะไรนะครับ ไปถอยรถเนี่ยวันไปออกรถเนี่ยยังใช้เวลานานกว่าที่เพื่อนๆเอา รถไปถ่ายน้ำมันเครื่อง หรือว่าไปเช็คระยะครั้งแรก เพราะฉะนั้นถ้าว่างถ้ามีเวลาถ้ามันถึงระยะ หรือว่ามันยังไม่ถึงระยะ ก็ไปไปไปก่อนได้ก็ดีนะครับ ไปเลยได้ก็ยิ่งดีนะครับ ส่วน น้ำมันคงน้ำมันเครื่องอะไรเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ข้างใต้ใครอยากจะซื้อก็คลิกไปดูกันน้ำมันเครื่องที่ผมใช้นะครับ เป็น แล้วแต่ว่าจะแอป Lazada Shopee หรืออะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ ใครสนใจก็คลิกไปดูได้ที่ เดี๋ยวผมจะไว้ในคอมเมนต์ปักหมุดแล้วกัน แล้วก็จะไว้ใต้ description ด้วยนะครับ ใครสนใจเลือกหาอะไรก็ไปซื้อกันนะครับ ก็ใครมีคำถามอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์ด้านใต้นะครับ วันหน้าวันหลังจะได้มาทำคลิปตอบกันอีก แล้วก็กดติดตามไว้ด้วย กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ